โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านมาพบกับผมก็เจล่ากันอีกเช่นเคย วันนี้มาพบกันในเกม Yu-Gi-Oh Master Duel นะครับผมก็ ห่างหายกันไป ประมาณอาทิตย์นิดๆ <laughs> พอดี ไม่ค่อยแบบ จะว่าไม่มีเวลาก็ไม่เชิง มันเป็นอารมณ์แบบทำงานประจำมาแล้วเหนื่อย ก็เลยแบบ สลบ เล่นๆไปก็สลบไม่มีสติในการทำคลิปเลยผมก็เลยพักไว้ก่อน แต่ตอนนี้ก็โอเค ดีขึ้นบ้างก็เลยกลับมาทำคลิปลง โอเค ก็ วันนี้จะเอา deck ตลกๆเล่นขำๆสนุกๆเอ่อเราขำนะ แต่อีกฝ่ายไม่ขำ ก็เป็น deck ที่หลายๆคนอาจจะเกลียด นิดนึง ก็ไม่ใช่ deck meta นะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนไม่ใช่ deck meta แต่ อาจจะพอแบบไป anti meta ได้บ้างนิดนึง โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็น deck อะไร แค่เห็นชื่อก็รู้แล้ว deck ไคจูครับผม ก็อืมก็อย่างที่ผมบอกมันก็ anti ได้บ้างนิดหน่อย ถ้ามือไม่เน่าอ่ะแต่ส่วนมากมันก็พอได้อยู่อะไรเงี้ย โอเค มันเป็น deck ไคจู pure ที่ตัวละครหลักของเราคือไคจูมาตีกัน จบเกมด้วยไคจู ขัดด้วยไคจู อะไรอย่างเงี้ย โอเค ไปดูกันเลยว่าเรามีอะไรยังไงบ้าง การ์ดใบแรกเป็น Hand Trap Draw and Lock Bird การ์ดใบนี้ใส่มาทำไม ผมเจอมาเยอะแล้วไอ้พวกชอบ search ชอบ add การ์ดนี่ ลำเก่งก็เลยอ่ะ เอาการ์ดใบนี้ทิ้งไป ให้ search แค่ใบแรก ส่วนหลังจากนั้นคุณจะไม่สามารถ search ได้แล้ว ก็คือ หยุดหยุดไว้ก่อน ให้เล่นบ้างอะไรทำนองเนี้ย ก็เลยได้ใส่มามันค่อนข้างมีประโยชน์ มากอยู่พอสมควร ใบที่สอง ก็ Fortress Warrior ใบนี้จริงๆใส่ใบอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมใส่ใบนี้เพราะว่ามันกันตายได้สองครั้ง จริงๆใส่เป็น Battle Fader หรือว่าการ์ดใบอื่นที่จะทำให้การโจมตีไร้ผลไปเลยก็ได้ ก็แล้วแต่กรณีอันนี้ผมอยากใส่ใบนี้มาไว้เฉยเอาไว้โจมตีได้ด้วย <laughs> เผื่อเราแบบมอนอีกฝ่ายไม่มีเราก็ไม่มีเรามีแต่ใบนี้ก็ตีได้เหมือนกัน แม็กซี่ใบนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะก็ ทิ้งใน turn อีกฝ่าย ถ้าอีกฝ่ายยิ่ง special เรายิ่งได้จั่ว ก็ทำให้อีกฝ่ายได้คิดบ้างแล้วแหละว่าจะจะ special ต่อไหม หรือจะหยุด ก็ทำให้อีกฝ่ายลังเลได้นิดหน่อยแหละ น้องอุระระการ์ดใบนี้ ขัดในการ add การ์ดจาก deck ขึ้นมือ special จาก deck แล้วก็ส่งการ์ดจาก deck ลงสุสานก็เรา ทำให้มันไร้ผลได้ ขัดได้ การ์ด hand trap ของเรานั่นเอง โอเค ต่อต่อจากนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่ช่วงของไคจู เดี๋ยวผมขออธิบายความสามารถหลักๆของไคจูที่มัน คล้ายๆกันเหมือนๆกัน ก็คือ พวกไคจูจะอัญเชิญโดยการสังเวยมอนอีกฝ่าย แล้ว special มันลงไปบน สนามอีกฝ่าย <coughs> หลังจากนั้น ก็จะ สามารถ special ไคจูบนมือเราลงบนสนามเราได้ถ้าอีกฝ่ายมีไคจูอยู่ก็คือ เราจะทำการควบคุมไคจูได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือ fight กันระหว่างไคจูแค่นั้นเอง ก็คือนี่แหละก็คือสามารถ จัดการการ์ดมอนอีกฝ่ายได้อย่างไอตัวอะไรนะ เฮเรา ultimate หรอ หรือไอพวกที่การการถูก negate นู่นนี่นั่นนะเราก็ สังเวยมันและลงไคจู <laughs> แค่นั้นเลย ก็เอฟเฟกที่เหลือก็จะเป็นเฉพาะตัว โอเค แมงมุม แมงมุมนี่ move ไคจูเคาน์เตอร์สองเม็ด แล้วทำให้การโจมตีไร้ผล อือทำให้มอนไม่สามารถทำการโจมตีได้เลย ก็คือ การการโจมตีได้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่ แต่ผมใส่แค่ใบเดียว ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ Radiant ก็ move สองเคาน์เตอร์ แล้ว special เอ่อโทเค็นออกมา ซึ่งโทเค็นพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ก็ลุมได้ เอาไว้ลุมได้ กอซิล่า เรียกกอซิล่าได้ไหม อ่า move สาม เคาน์เตอร์แล้วทำลายมอนอีกฝ่ายทั้งหมดเลย แต่ turn นี้โจมตีไม่ได้ เอามาเคลียร์ เต่าน้ำ เต่าน้ำ move สอง เมื่ออีกฝ่ายใช้เอฟเฟกก็ move สอง แล้ว negate effect แค่นั้นเลยครับ ไม่มีอะไร แล้วทำลายมัน เอ้ย banish ก็คือออกจากเกมไม่ใช่ทำลายนะ มอส <laughs> ผีเสื้อ เอฟเฟกต์ผีเสื้อก็ move สามเคาน์เตอร์ ลดพลังโจมตี monster ทุกตัวที่หงายหน้าอยู่ มันพลังโจมตีและพลังป้องกันลดลงครึ่งหนึ่ง ยกเว้นตัวมัน ทุกตัวจะง่อยทันที ก็เก่งอยู่ หุ่นเหล็กก็ซิล่า <laughs> anti ไคจู ก็ เหมือนกัน การอัญเชิญก็เหมือนกัน สเปรย์มันลงมา ถ้าอีกฝ่าย control ไคจูอยู่ แล้วหลังจากนั้น move สองเคาน์เตอร์ สวมใส่ไคจูที่อยู่บนมือหรือในสุสาน ใส่การ์ดใบนี้ แล้วพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ตามพลังโจมตีตั้งต้นของไคจูตัวนั้น โอเค แล้วไม่แน่ใจว่ามัน สามารถเอ่อสวมใส่ได้มากกว่าหนึ่งไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะได้นะ แต่ผมไม่เคยใช้อะไรมันขนาดนั้นไง ไม่มีโอกาส เอ่อ มังกรสามหัว เอฟเฟกต์ใบนี้ก็ move สามเคาน์เตอร์ โจมตีได้สามครั้ง โจมตี monster ได้สามครั้งนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีมอนก็โจมตีได้สามครั้ง อันนี้ก็ค่อนข้างจะโกง อีกอย่างหนึ่งก็คือ อีกฝ่ายจะไม่สามารถ Active Card ได้เลย ไม่สามารถใช้งาน Effect Card ได้เลยในตอนที่การ์ดใบนี้ทำการโจมตี ใน turn เนี้ยรู้สึกไม่แน่ใจ อ๋อ ใน turn นี้เลย ก็คือไม่สามารถ Active Card ได้เลย ก็ ทางโล่งอะ ตีได้เลยสามครั้ง ใส่มอนนะ <coughs> อันนี้ก็ สามหัวร่างหุ่นยนต์ เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ อ่า อันนี้ค่อนข้างจะแตกต่างจากตัวอื่นก็คือ เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้คือ ทิ้งการ์ดใบนี้ แล้ว banish เอ่อ ไคจูบนสนามอีกฝ่ายออกจากเกมไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็ special ไคจูมาลงสนามเรา ตัวหนึ่งในสุสาน ลงมา แล้ว เอฟเฟกต์อย่างหนึ่งก็คือการ์ดใบนี้จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์ของไคจูเลย แล้วจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับไคจูด้วย ก็คือ anti ไคจูแบบเต็มๆอ่ะ และถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถ ส่งการ์ดนี้อัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ได้ อือฮึ ก็คือ special ลงมาได้เลย แต่ใช้ได้แค่ ครั้งเดียวต่อการ ต่อการ duel หนึ่งครั้ง ก็คือใช้ได้แค่ครั้งเดียว ถ้าตายก็ตายเลย อือฮึ ตัวต่อมาเป็น ไคจูเอเลี่ยน ยานอวกาศแล้วกัน <laughs> เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ก็ move สามเคาน์เตอร์ ทำการ negate เอฟเฟกต์ที่ target ใช่ไหม อืม อ่ะ negate เอฟเฟกต์การ์ดได้ก็คือ อ๋อ เมื่อการ์ดเอฟเฟกต์ โอเค ถ้าการ์ดถูกมีการเล็งการ์ด มีการใช้เอฟเฟกต์ในการเล็งการ์ดขึ้นมา move สามเคาน์เตอร์ แล้วทำการ negate มัน แล้วเมื่อ negate สำเร็จ ทำลายการ์ดได้หนึ่งใบ เลือกได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นการ์ดใบนั้นนะ ใบไหนก็ได้หนึ่งใบ <coughs> โอเค มาดูในส่วนของเวทมนต์ ก็ไม้กวาดฮาร์ปี้ เคลียร์แผงหลัง ทิ้งการ์ดทุกใบบนมือแล้วจั่วตามที่ทิ้งทั้งสองฝ่าย แล้วใบนี้คือใบที่สำคัญสำหรับเราถ้าเกิดว่า เราหมดสิ้นหนทางแล้วจริงๆ การ์ดใบนี้สามารถช่วยเราได้ ก็คือทำลายการ์ด monster ทุกตัวเท่าที่ทำได้ แล้ว special ไคจูมาสองตัวโดยมีชื่อที่แตกต่างกัน โดยเลือกลงสนามเราหนึ่งตัวและลงมาสนามอีกฝ่ายหนึ่งตัว อือฮึ แค่นั้นเลย แต่ อีกอย่างหนึ่งก็คือไคจูพวกนี้ที่ถูกอัญเชิญมาใน turn นั้นมั้ง น่าจะแค่ใน turn นั้นจะไม่ถูกเปลี่ยน อ่า position ก็คือไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ แล้ว เอ่อ เอ๊ะ แล้วการ์ดใบนี้เราสามารถ move การ์ดใบนี้ออกจากเกมแล้ว add ไคจูจาก deck ขึ้นมือได้ เติมมือ เติมไคจูขึ้นมือได้ ไห ไห move extra ก็ move สามจุดหนึ่ง แค่นั้นเอง move หกจุดสอง แต่ใช้ได้แค่ main phase หนึ่ง แล้วใช้การ์ดใบเป็นการ์ดใบแรกด้วย Lightning Storm ก็ถ้าเราไม่มีการหงายหน้าอยู่เลย เลือกได้ระหว่างทำลาย monster ที่ตั้งโจมตี หรือ ทำลายเวทกับดักบนสนามอีกฝ่าย เลือกได้หนึ่งอย่าง โตเกียวทาวเวอร์ การ์ดใบนี้ก็ทุกครั้งที่มีการ์ดถูกส่งลงสุสานจากบนสนามนะ ลงสุสาน จะวางเม็ดเคาน์เตอร์บนการ์ดใบนี้สูงสุด ห้า เม็ด วางทีละหนึ่งนะ แต่สูงสุด ห้า เม็ด แล้วเทอละครั้ง ถ้าการ์ดใบนี้มี สาม เคาน์เตอร์หรือมากกว่า เราจะสามารถนำไคจูจาก deck ขึ้นมือได้ แล้วถ้าการ์ดใบนี้จะถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดหรืออะไรต่างๆ สามารถ move เคาน์เตอร์ หนึ่ง เม็ด แทนการถูกทำลายได้ อือฮึ เป็น เอาไว้ search ไคจู หนังสือโปรไฟล์ไคจู ก็ ทุกครั้งที่ไคจู monster ทำการสเปรย์ลงมา ไม่ว่าจากบนมือหรือจากสุสาน จะวางเม็ดเคาน์เตอร์บนการ์ดใบนี้หนึ่งเม็ดสูงสุด ห้า เหมือนกัน เทอละครั้งสามารถเลือก target ไคจู monster บนสนามไม่ว่าจะเราหรืออีกฝ่ายนะ ทำลายแล้วสเปรย์ไคจูที่มีชื่อแตกต่างจากตัวนั้น เท่านั้น ก็คือ ถ้าทำลายฝั่งไหนมันก็ไปลงฝั่งนั้น อย่าเข้าใจผิดนะว่า สมมตินะเนี่ยตั้งใจจะเคลียร์ยิงอีกฝ่ายเราสเปรย์ลงฝั่งเราไม่ได้ เคยแล้ว โชว์โง่ไปแล้ว <laughs> อย่าทำ และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ เราจะสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่มี สาม เคาน์เตอร์หรือมากกว่า สามารถนำไคจูที่เป็นเวทกับดักจาก deck ขึ้นมือได้ โอเค ในส่วนของการ์ดกับดักก็ เอ่อ ลูมูฟ อีกฝ่ายอัญเชิญ พันห้า มากหรือมากกว่า แล้วก็ move ทำลายแล้วก็ move ออกไป อุปกรณ์ดีดตัว เลือกมอนบนสนามแล้วดีดขึ้นมือหนึ่งใบ หลุม หลุมเด้งกลับเข้า deck ถ้าอีกฝ่ายทำการอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือหรือจาก extra เด้งกลับไป แล้วเราจะต้องเสีย life point หนึ่งพัน ต่อจำนวนการ์ดที่ถูกเด้งกลับคืน <coughs> ขอไปครับผม Heavy Storm ทำลายเวทกับดักสองใบ แต่เราจะไม่สามารถเข้าไป turn phase ได้ ก็ใช้ใน turn อีกฝ่ายแค่นั้นเอง พระเจ้าจ่ายครึ่ง ก็สเปรย์มาใช้เวทกับดักอะไรก็แล้วแต่ก็หรือเรียกมอนก็ negate ทำลาย Skill Drain จ่ายพัน มอนที่หงายหน้าทั้งหมด เอฟเฟกต์ไร้ผล ไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ ดาบหมอก target การ์ด monster บนสนามแล้ว negate effect ไม่สามารถไม่สามารถโจมตีได้แล้วก็ไม่เป็นเป้าโจมตี อือฮึก็คือยืนนิ่งๆลกไปแค่นั้นแหละลกสนามไป ใช้แค่เอฟเฟกต์นี้นะ โอเค ส่วน Extra Deck ก็ใส่ใส่ไว้เพื่อให้ใช้เอฟเฟกต์เวทไอไหจั่วแค่นั้นเอง ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับผม โอเค ก็สำหรับการแนะนำ deck ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า การเล่นของผมมันจะเป็นยังไง อืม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 โอเค อันนี้คือมือค่อนข้างเน่า <laughs> ก็คือไม่มีไคจูเลย โอเค อีกฝ่ายสเปรย์มา น่าจะเป็นเด็กเรียกเควซ่า อือฮึเราไม่มีการ์ดขัดอะไรเลย ก็ปล่อยให้เขานำไป โอเค เข้ามาใน turn ผม ก็คือมือเน่ามาก เราก็เริ่มโดยการจั่ว อีกฝ่ายไม่ได้ขัดอะไร กลางอันนี้ถามถามว่าทำไมต้องกลางอันนี้ เพราะว่าเราตั้งใจจะเพิ่มเมคเคาน์เตอร์ แค่นั้นเอง ทำลาย เห็นไหม นี่ ตัวพลิกโอกาสเลย ก็คือ ถึงเราจะอยู่ในสถานการณ์คับขันแค่ไหน ถ้าเราใช้ใบนี้ได้ก็คือ มันแทบจะเป็นโอกาสของเราแล้วอะนึกออกไหม ก็คือมัน การ์ดใบนี้เก่ง มันจะสามารถทำลายการ์ดบนสนาม การ์ดมอนอีกฝ่ายได้ แล้วก็สเปรย์ไคจูมาได้เลย แต่ถามว่าทำไมผมถึงเลือกตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกัน อือฮึ แล้วก็ใช้โปรไฟล์ ทำลาย เราเรียกตัวที่เก่งกว่าออกมา ตี เอาโทเค็นตบต่อ นี่ไง ไม่ต้องอยู่แบบเงาเงาตัวเดียว ช่วยกันตีได้ อ่ะ อีกฝ่าย ตั้งใจจะอัญเชิญ แต่ไม่ได้ครับ เฟกการ์ดใบนี้ก็คือเนี่ย อีกฝ่ายทำการ เล็งการ์ดแล้วไง มีการ target การ์ด ก็เลยทำการ move counter แล้ว negate effect มัน <coughs> ขัดอีก อีกฝ่ายทำอะไรไม่ได้ ตี คือ deck ไคจูไม่มีอะไรเลย ไม่มี combo เท่ๆ ไม่มีการรำแบบนานๆอะไรเลย เป็น deck ที่ เน้นแบบ สู้กันแบบนี้เลย ตรงๆ แบบนี้เลย ไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็คือถ้าคนชอบแบบสไตล์แบบอัญเชิญแบบเท่ๆ คง deck นี้ไม่ตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าจะเล่นเอาแบบทำให้อีกฝ่ายหัวร้อนเล่นๆก็ก็ได้ deck เนี้ยค่อนข้างดี <laughs> แต่การจัด deck ของผมไม่ใช่ จุดที่ดีที่สุดนะ อือฮึ ก็คือไม่ใช่จุดที่ดีที่สุด ไม่ใช่อะไรที่ดีที่สุด โอเค <coughs> เดี๋ยวมาลองเล่น จริงดูสักตาว่าจะ เจอกับ deck meta ไหม อืม อะไรหนอหืม โกหนึ่ง <coughs> ขออภัยครับผม น่าเจอกับ meta แล้วแหละ โอเค ได้เริ่มทีหลัง ขอให้มือดีๆ ขอมือสวยๆนะ อืม คิดหนักเลย deck อะไรอ่ะ โอ้โห ไม่เอา ให้ตายเถอะ เอ เอาไปหยอกหน่อยแล้วกัน <coughs> หยอกหยอก นี่แน่ คือขอไคจูแบบ ตัวดีๆนะได้ไหม นะอะไรอ่ะ มือเน่าเหรอ เอาน้องเหม่งมา ขัดสิ ขัดเลย เอาไม่มี โอ้โห ก็ตีไปสิ นี่ deck อะไรอ่ะคือ เล่นมาจน turn ที่ห้าแล้วยังไม่รู้ว่าเขาเล่น deck อะไร ฮะ โอเค อะไรอ่ะ เล่นเอ็กโซเดียหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย แบบว่ายอมยอมให้อะไรเงี้ย มือจะครบแล้วอะไรทำนองนี้หรือเปล่า อืม อะไร แปลกๆนะ แปลกๆนะ ไม่รู้อ่ะ ก็แล้วแต่แล้วกัน อืมแล้วแต่คุณเลยครับ อืม อะไร อืมเด็กทำลายเวทกับดักหรือเปล่า เออสักทีไหน เด็กอะไร โค้ดทอล์กเกอร์ อ๋อไซเบิร์ด อือฮึ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องรำเยอะ <coughs> ขอไปครับผม ไม่เล่นสนานก็ไม่ต้องเล่นต่อ ยังไง ยังไง อือฮึ อ่ะ แอดการ์ดไม่ได้ อ๋อ ลิง ลิงดิสซิเพิล เชิญลงมา อือฮึ แอดการ์ดขึ้นมือไม่ได้ แต่ก็สเปรย์ได้เหมือนเดิมแหละ จะเล่นเราเลยหรือเปล่าเนี่ย Splash Mage อืม ไอ้นี่คุ้นๆ Target Cyberse ที่อยู่ในสุสาน สเปรย์ลงมาในสภาพตั้งป้องกัน เอฟเฟกต์ถูก negate แล้วจะไม่สามารถ สเปรย์ ใน turn นี้ได้ ยกเว้น เผ่าไซเบิร์ด อ๋อ ลิงก์ต่อ อ๋อ Transclose Transcode Talker Talker <laughs> ลิ้นพัน อะไรอะ ถ้ามีโคลิงเหรอ อืม เพิ่มพลังโจมตีห้าร้อย ก็เล่นอีกฝ่าย Target Target การ์ดไม่ได้เหรอ ถ้ามีการโค อืม อือฮึ ลิงก์สี่ โอ้โห นี่มัน งามไส้แล้ว เชี่ย หนักนะเนี่ย ชี้ อือฮึ งานเอฟเฟกต์ไม่ได้ หกพันสี่ ตายเลยหรือเปล่าเนี่ย หืม โหพี่ เอื้อ อะไร บูทพลังเหรอ อื้อ ตกใจ จะตาย จะตาย อ่ะ เท่นักก็แปลงร่างเป็นแมงมุมไป ตี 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 อืม อืม จบเพิ่มไปก่อน ตาย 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 เกือบ แต่ก็ยังอันตรายอยู่ อีกฝ่ายน่าจะหัวอุ่นนิดๆ นี่มันทำอะไรได้เหรอ ในช่วง main phase quick effect discard ใบนี้ banish แล้วยังไงต่อ ไม่เคยใช้นะเอาตรง มีไว้นะ แต่ไม่แทบไม่เคยได้ใช้เลย ยังไงครับคุณพี่ ตอนแรกก็ว่าจะเอาตัวนี้มาตั้งกันนะ เผื่อตัวนี้บึ้ม แต่ว่า ระแวงอะ ระแวงว่าอีกฝ่ายจะทำการแบบรำ หืม แล้วแล้ว เรเดียน มีอะไรฮึ อืม เสียวโดนบึ้มจัง โอ้ย เสียงลง ตั้งแต่อีกฝ่ายจะแอดแล้วตอนเนี้ย อันตรายมาก หืม มันขาดติ่งหนึ่งอะ ติ่งแบบติ่งหนึ่ง ไปรถ อืม อีกร้อยเดียวอ่ะ แค่ร้อยเดียว อีกแค่ร้อยเดียวเท่านั้น อืม ถ้าเรียกไอ้ อะไรนะ เอ้า เออ ชนะ ฝ่ายยอมแพ้ โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วครับผม สำหรับ deck kaiju deck ขำๆที่เราขำแต่อีกฝ่ายไม่ขำ ก็ เป็นอารมณ์ที่แบบว่าเราจะ สังเวยอีกฝ่าย ถึงอีกฝ่ายจะไม่ถูกทำลายจากนู่นจากนี่ ไม่ถูกเล็งเป้าอะไรไม่รู้ก็แล้วแต่ แล้วก็สังเวยทิ้ง แล้วก็เรียกลงมา ก็ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม หากมีข้อผิดพลาดแต่ประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สามารถติชมแนะนำ พูดคุยกันใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะทำลงมาเรื่อยๆนะช่วงนี้ มี deck หลายๆ deck ที่อยากนำเสนออยู่ก็ โอเค ไปเจอกันครับผม บ๊ายบาย